สวัสดีค่ะพ่อป๊
คุณลุงสูตร
สวัสดีค่ะ
อบสวัสดีค่ะ
คำนวณ
สวัสดีค่ะ
พ่อน้องป๊อปนะครับผมเนาะเป็นสูตรคำนวณครับผมแต่ว่าเลขวิ่งเพิ่นนี่มั่นใจได้ล้านเปอร์เซ็นต์ครับผมเพิ่นบอกว่ามาต้องมาอีหลีงวดที่ผ่านมามาทั้งสองตัวเลย227เอาเลยลุงอันคำนวณงวดนี้เฮาสิตั้งจังไดครับผมนี่
เอาเนาะ ครับบ่ได้ตั้งก็คือมันคำนวณมาแล้วครับ ก็คือให้ไปเลยนะครับ
ของงวดนี้ใส่ไปเลย
ครับ
เป็นงวดของวันที่2พฤษภาคมเนาะครับผมเนาะ
ครับ
เบิ่งเอาครับผมเบิ่งน้ำกัน
ก็คือสามตัวก็คือเอาสองมาใส่ตัวนี้ก็คือ เป็นสี่ครับ
เจ็ดใส่
ก็คือแต่เด่นก็คือวิ่งหนึ่งกับวิ่งแปด
เอาเขียนได้ลุงเขียนวิ่งเลยวิ่งเขียนวิ่งลงหันเลยครับผมเขียนลงใต้ก็ได้เขียนลงช่องล่างก็ได้วิ่ง
ครับ นี่บ่
ครับผม
ส่วนว่ามันจะเป็นเลขวิ่งนะมึงนี่ถ้าก็จับคู่ให้แล้วมันก็จะเป็นแบบนี้ แต่คู่มักตัวเดียวก็คือ วิ่งหนึ่งเลยครับวิ่งหนึ่งกับแปดเลยเท่านั้น
วิ่งหนึ่ง
เขียนวิ่งนี่น้ำเนี่ยค่ะ
ถ้าผู้
เขียนให้เนี่ยครับผม
FC สิบ่ฮู้
วิ่งแนวนี้บ่
แมน วิ่ง
วิ่ง18
วิ่งหนึ่งเห็นบอกครับผม
ครับ
ให้วิ่งหนึ่งกับแปด ระหว่างหนึ่งกับแปดนี่ตัวไหนหนักกว่ากัน
ให้นักหนึ่งครับ
หนักหนึ่ง
ครับร่องแปดครับ
อ๋อ วิ่งหนึ่งล่องแปดครับผม
ถ้าบ่มักหนึ่งก็นักแปดก็ได้คือว่ามัน ผมให้ไปสองตัวนะเพราะว่า ตัวหนึ่งอาจจะตัวนี้นักบนตัวนี้อาจจะนักล่างสินะ
งวดก่อนก็ให้เน้นสองโมเมนต์บอกงวดก่อน
ครับงวดสองก็ให้เน้นสองครับ
น่ะมันก็เข่าสองงวดนี้มันก็ต้องเข่าหนึ่งที่สันงวดนี้
ครับ ครับ ครับงวดนี้ก็เขาหนึ่งครับ ครับเพราะว่ามัน
เอาเขียนให้ได้ลุงวิ่งหนึ่ง
ครับ
ครับวิ่งหนึ่งล่องแปดเด็กวิ่ง ล่องแปด ครับผมนี่เนาะ
ครับ
เด็กวิ่งครับผม
ครับเรียกวิ่งครับ จะให้วิ่งเท่านี้ครับ
ครับ
แต่คือตัวนี้ คือว่า
72นั่นตกกันบ่คะ
มันสิเป็นตัวกันครับตัวนี้ บางเทือมันก็ ถามมันบ่มาตัวนี้ปืบตัวกันนี่มันสิเตะปึงขึ้นมาเลยเลย
อ๋อ
<laughs> ตัวเก่านี่ครับ ตัวมานี่มันออก 27แม่นบ่
สองสองนี่บอกครับ แม่นครับ
ค่ะ
แต่คือมันตกมา72งวดนี่คืออย่าปาครับ
ค่ะ
ตัวมันมาสิแต่เลขล่างคือเลขเป็นเลขเป๋าครับทั้งสอง ถ้ามันผู้บ่มาทั้งสองก็คือศูนย์ของผมถ้ามีซื้อสองก็ซื้อ12คือตี คืองวดก่อนผมให้21แม่นบ่แต่งวดนี้มันตกมาทั้งสองก็คือว่าเฮาบ่ซื้อทั้งสองเฮาซื้อ12เลย
หนึ่งสองกันไว้
ครับกันไว้แต่ผู้มากันครับ ครับ 72นี่
ครับผม
มันเป็นตัวกันแบบว่า เลขครับมันนี้ต้องเรียนนะครับส่วนมากมาตัวเก่าก็คือ
นี่ครับผมเป็นสูตรคำนวณเนาะครับผมเนาะ เป็นว่าตามมักเลขวิ่งเลขเมื่อย เลขวิ่งเอาลงโลดไม่หยังหมดลุงเอาลงไว้นั่นแหละครับผม ขันไผมักเลขวิ่งเลขเมื่อยให้วิ่งหนึ่ง ล่องแปดครับผมแต่ว่ามันสามารถมาได้ทั้งสองตัวแต่งวดที่ผ่านมาครับผมเพิ่นบอกให้ว่าให้วิ่งสองเน้นสองกับมาสองอยู่ดีนะครับท่านผู้ชม จับคู่ให้18 72แล้วก็22 พ่อป๊อบเพิ่นว่าถ้ามันบ่มาซุมนี่บ่แน่ตั้งแต่มันเจ็บรอดออกมาเป็น12จังซี่ก็ได้เพราะมันเป็นอยู่ในสูตรเดียวกันเนาะน้องลุงเนาะว่าจะนี่ให้กัน3ตัวเป็น218จังซี่นี่มันก็สามารถมา21ได้
ครับผม ครับ ครับ แม่น ครับ
ตัวนี้72เป็นตัวกัน
ครับ
722พองวดก่อนมันออก227
ครับ
เอาลองพิจารณาเบิ่งครับผม เป็นสูตรคำนวณเนาะเห็นว่าเลขวิ่งเขาพอเที่ยงได้อยากมาแบ่งปันให้พี่ให้น้องครับผม ไปพิจารณาเบิ่งกับบ่แน่ครับ เพื่อว่ามีครูบาอาจารย์ที่เพิ่นมีเลขวิ่งแม่นๆก็สามารถจับใส่กันได้เนาะลุงเนาะเอามาจับใส่กันกับของลุงก็ได้แม่นบ่
ครับได้ครับได้ครับ ครับ ครับแม่น
มันบ่แน่ได้เกิดของเพิ่นแม่นคือ
ครับ ส่วนมาก
กันเงิน
คนมันแม่นตัวเดียวตัวเดียวเอามาใส่กันนั่นมันส่วนมากมันจะพลาดยาก
โอ้
ครับ
ต่างคนต่างแม่นมาใส่กัน
ครับ
คันคนมีตัวหนึงปั๊บเอามาใส่กับเลข 2เลข8ได้เลยโอ้เลข1เลข8ได้เลยเนาะ
ครับ ครับไทย FC หามาได้ครับคือหามาเสียบ1กับ8เลยครับ คือมาเสียบใส่เลยครับ
แต่ว่าผมไปได้อาจารย์มาอาจารย์ผมนี่ก็แน่นอนคือกันได้หามาจังซี่นี่เสียบใส่1 หา8หาจังซี่เลย
ครับ เสียบเลยครับ ครับเสียบเลยครับ
อ๋อ อันนี้คือความสมมุติเนาะครับผมเนาะ
ครับ
แต่ว่าขันไผบ่มากก็รูดเลยครับผมรูดเลย ขาดทุนหลายเนาะลุงเนาะบ่มีพลาดหาพลาดยาก เพราะเลขวิ่งเพิ่นมั่นใจอยู่แล้วมาล้านเปอร์เซ็นต์ เอานี่ครับผม แต่ว่าพอเที่ยงสิบ่ถามดอกว่าที่มาที่ไปที่เพิ่นตั้งให้ขึ้นให้นี่มันเป็นจังไดเพราะว่าพอเที่ยงเคยเบิ่งละครั้งหนึง คล้ายๆเพิ่นเอาเลขที่มันออกแล้วแล้วมาตั้งจังไดเราบ่ฮู้จักพอเที่ยงเบิ่งแล้วก็บ่ค่อยเข้าใจนะ
ค่ะ
ก็เลยเห็นว่าเอาเพิ่นให้เลย
คือเลขนี่อาจารย์คำนวณนะคำนวณมันบ่สิ้นสุดครับ เฮาก็ต้องเลยเอาเลือกที่จุดที่ว่ามันออกมาแล้ว เอามาคำนวณ
เอาให้พี่ให้น้องเบิ่งแบบง่ายๆเดี๋ยวเนาะบ่ต้องไป
ครับเอาง่ายๆเลย
หาต้นตอมันดอก
บ่ต้องไปหามันหลายแฮงครับมันเป็นร้อยๆครับแต่ว่ามันเลขตัวเดียวกันบัดนั้นคำนวณมาแล้วตกตัวใดเอาตัวนั้นดีกว่า
แม่นก็คือเพิ่นคำนวณออกมาแล้วนี่เพิ่นให้มาจังซี่นี่
ครับ
นี่ครับผมถ้า3ตัวเด้อ218 72เป็นตัวกันบ่ซั่นก็เป็น722ถ้าตัดเลนก็18
ครับ
72 22ถ้าพลาดซุมนี้ร้อยมา12ก็เป็นไปได้ครับผม ลองพิจารณาเบิ่งเอาเองเนาะพอเจ้าเองก็ว่าติดตามให้จะเป็นแนวทางครับผมแนวทางของสลากกินแบ่งรัฐบาลหรือว่าแนวทางของงวดวันที่
การค่ะหลวงปู่
เจริญเจริญพร
ค่ะ อันเว้าเรื่องคุณของสีเผิ้งน้องช้างแล้วก็เส้นผมแม่ธรณีให้ฟังแหน่ค่ะหลวงปู่
ก็เป็นมาคือการ ปลุกเสกออกมานี่สำหรับน้องสร้างนวดสร้างหรือเกี่ยวกับสร้างนี่คือจะเน้นไปทางการค้าขายในธุรกิจ เป็นเมตตามหานิยม ไปไสมาไสกษัตริย์วิธีไปบูชเทวดาคนรักสมรักษาคนให้เกียรติสร้างแต่ว่าผู้ใดนำไปบูชาพวกค้าขายหรืออยู่ในใส่ส่วนตัวในวิธีว่าในของบริบาลในเฮือนถือเป็นสิ่งมงคลอันสูงสุดคือน้ำสร้างส่วนเส้นผมแม่ธรณีบางของถิ่นก็เอิ้นแม่เส้นผมแม่ธรณีบางคนมันก็เอิ้นไปเป็นเครือเขาหลงมันจะมีตัวผู้กับตัวแม่ อยู่ใน ตัวนี้ที่เฮ็ดใหม่นี่มันครบสูตร อันนี้ไปไสมาไสก็แนะนำว่าหลงแล้ว หลงก็ไม่หลงในทิศทาง หลงในสรรพคุณ คือว่าเฮานำไปแล้วเกิดประโยชน์ มีโชค มีลาภ มันค้ำชู มันเป็นประเด็นหนึ่งที่ซอยญาติโยมเขาบูชาไปแล้ว รู้สึกว่าผู้ใดมาก็ว่าดีขึ้นเบิดทุกอย่าง ค้าขายบ่ดีก็ดี ไปทำเฮ็ดหยังบ่เคยซื้อเลขซื้อเบอร์ก็ถืก เขาก็งึดอยู่ว่ามันเป็นอำนาจมาได้แบบใด เนี่ย ส่วนมากหลวงปู่หรืออาตมานี่ จะเน้นไปทางโชคลาภ ค้าขายให้เขาเจริญอยู่ดีมีสุขรุ่งเรือง ประกอบสิ่งใดคือต้องรุ่งเรืองอยู่ทุกสิ่งอย่าง คือช้างเป็นสีสัตว์ที่มีชีวิตคนคู่บ้านคู่เมือง เมืองพระมหากษัตริย์อันใดก็ใส่ช้าง ต้องใส่ช้างในการออกรบออกศึก ส่วนมากเขาเลยถือตำนำหน้ามานับแต่ขี้มัน เขาบ่เอานอกหันดีเบิด บ่ว่าจะขนช้าง หนังช้าง ประกับช้าง อันนี้ที่ได้มาเยียนี่เฮ็ดเป็นสีผึ้ง ผึ้งตัวนี้คือน้ำมันช้างตกมัน ได้มาจากลูก ลูกมันเลี้ยงช้างอยู่จังหวัดสุรินทร์ กับอันนี้เป็นนวดผสมเสร็จของงาช้าง แล้วก็พวกหนังช้าง น่องช้างรวมกัน คือปลุกเสกเรียบร้อยแล้ว จึงได้นำให้ญาติโยมเพิ่นมาทำบุญ สร้างศาลอกศาลา สร้างเมรุหยังก็เพิ่นมาบูชาไป ก็รู้สึกว่าสรรพคุณก็เป็นเอกอยู่ในด้านของช้าง คือพลังช้างทุกอย่างมัน ช้างมันเป็นสัตว์ใหญ่ สัตว์คุณทั่วประเทศต้องใช้ช้าง พระเจ้าอยู่บาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวทุกพระองค์มันก็ใช้ช้าง ก็เลยเอาตัวนี้มาเป็นเครื่องราง ถือว่าเป็นเครื่องรางของขลัง ให้ญาติโยมไป
สาธุ สาธุค่ะ ค่ะท่านผู้ชม จ่าป้อก็ได้มีโอกาสเดินทางไปทำบุญอยู่จังหวัดสุรินทร์เนาะค่ะเนาะ ก็ได้ของดีติดไม้ติดมือมาฝากเอฟซีทางบ้านค่ะ เป็นนวดสีเผิ้งน้องช้างค่ะ จากจังหวัดสุรินทร์ค่ะท่านผู้ชม นวดเมตตามหาเสน่ห์ เมตตามหานิยมค่ะ เดี๋ยวจ่าป้อจะเปิดข้างในให้เบิ่งเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เป็นนวดเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ค่ะ ใช้ในการเจรจาค้าขายค่ะท่านผู้ชม ดีคักค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งข้างในนำกันเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ว่ามีมวลสารอิหยังประกอบอยู่ในนั้นแน่เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ทางด้านในนี่ของนวดนี่จะมีเส้นผมแม่ธรณีค่ะท่านผู้ชม ที่เห็นเป็นเส้นๆ อยู่นี่เนาะค่ะเนาะ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือ เครือเขาหลงค่ะท่านผู้ชม แล้วก็จะมีน้ำมันช้างตกมันเนาะค่ะเนาะ น่องช้างค่ะ หนังช้างค่ะท่านผู้ชม ใช้ปลุกเสก ใช้มวลสารทั้งสามอย่างสี่อย่างนี่ปลุกเสกรวมกันเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ได้ออกมาเป็นนวดสีเผิ้งน้องช้างค่ะ ใช้ในด้านเมตตามหาเสน่ห์ เมตตามหานิยมค่ะ ใช้ในเรื่องหนุนดวงรับทรัพย์ค่ะท่านผู้ชม ผู้ใดดวงตก ดวงกำลังตกๆ เฮ็ดอิหยังกะบ่พอสิได้ บ่พอสิดี ก็สามารถเอาตัวนี้ไปซอยได้ค่ะท่านผู้ชม ในการเปิดดวงรับทรัพย์เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เอาหนวดสีเผิ้งน้องช้างนี่ไปใช้ค่ะ ในการเจรจา ในเรื่องหนุนดวงค่ะ ผู้ใดค้าขายบ่ดี ลูกค้าบ่ค่อยเข้าร้าน ก็สามารถเอาตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ เพราะว่าเป็นหนวดเมตตามหาเสน่ห์ เว้ากับไผกับผู้นั้นฮัก ผู้นั้นเมตตาเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เจรจากับผู้ใดกะ เพิ่นได้ยินเสียงเฮาเว้านี่ เพิ่นก็เกิดความเมตตา สงสาร เมตตา ฮักค่ะ นิยมชมชอบเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ สามารถเอาตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะ ในเรื่องหนุนดวงเปิดดวงค่ะท่านผู้ชม ตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะท่านผู้ชม ซอยเปิดดวงหนุนดวงเฮาเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ถ้าสนใจก็สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรของจ่าป้อเนาะค่ะเนาะ โทรมาเลยค่ะท่านผู้ชม เบอร์โทรด้านล่างเนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ